สวัสดีครับ โชว์ซิกแพคหน่อยครับ คุณเติ้ลสุดคุณพี่เติ้ลสวัสดีครับ ใจเย็นครับเพิ่งไป train ได้แค่10 วันเองครับ คนขยัน แวะมาแป๊บเดียวครับ เห็นฟิตทุกวันเลยโอ้ยผมเพิ่งไป train ได้แค่10 กว่าวันเอง เหลืออีก2 เดือนครับ จะทำไม่ได้นะครับ ไม่เกิน2 เดือนจะขยันไลฟ์จัง จริงๆผมไลฟ์มานานมากๆแล้วนะครับสำหรับใครเพิ่งมาติดตามนะครับว่า ทำไมยูโรชอบไลฟ์ ผมไลฟ์ <laughs> มานานมากแล้วครับไลฟ์ตั้งแต่คนดู100ครับ จนตอนนี้200 <laughs> อยากให้ถึงวันศุกร์แย่แล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ Hello Hello มาแล้ว ดูไลฟ์พี่อยู่ทุกวันทุกเวลาที่ไลฟ์ขอบคุณครับ
ผมถือให้
filter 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 เพื่อนๆอย่าลืมฟิลเตอร์นะครับ
น่ารัก
ว่าไงครับนั่นนอน
ว้า
ว่าไงนอนทุกวันนี้ดังแล้วแม่ไม่เรียกเราแล้ว
ไม่เรียกแล้วเนี่ยมี 4-5 พันไม่เรียกแล้วเดี๋ยวนี้
ทุกวันนี้ตั้งแต่ละครออนนี่ไม่สนใจ
โอ้โถ ไม่เรียกอะไรพูดถึงตลอด เอานี่ผมดังแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ยังไม่ดัง ก็
เดี๋ยว
ต้องพึ่งบารมีเพื่อนๆพี่ๆทั้งสองคนนั่นแหละครับ ไปด้วยกันครับ
เมื่อก่อนนี่ไม่ได้เลยนะ
เมื่อก่อนไม่ได้นะ
ไม่เข้าไอจีก็ทักมาบอกให้เข้ามาหน่อยทุกวันนี้ไม่แล้ว
ไม่แล้วเดี๋ยวนี้
ใช้เดี่ยวได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ก็พูดคนเดียวแล้ว
ปีกล้าครับ
ไม่เกี่ยวเลย
ปีใจแล้วตั้งแต่
ทุกคนผมโดนบูลลี่
ตาม300,000นี่ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วคนเราเนี่ย
ทุกคนผมโดนบูลลี่ช่วยผมด้วย
นี่
โอ้พูดเรื่องจริงบอกดูดิดูดิดูดิฟ้องดิดูดิฟ้องโซเชียล
โอ้ดูดิ เดี๋ยวนี้ มีฟ้องแล้วเดี๋ยวนี้มีฟ้องเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไม่กล้านะไม่กล้าด่าหรอกอาชูมี
ไม่กล้า ทุกวันฟ้องโซเชียล
โอ้ตายแล้ว
ทุกคน โอเค ผมจะไม่พูดอะไรแล้วให้เพื่อนๆพูดเลยครับ
เห็นไหมเริ่มไม่อยากพูดแล้วเริ่มแบบ
ได้ ฟ้องมี
มีฟอร์ม
คนออกแทนให้
มีฟอร์ม
คนออกแทนให้
เริ่มมีฟอร์ม
คือสรุปผมมาทำอะไรกันอยู่ครับ
ถ่ายละคร
พูดเนี่ยเพื่อนพูดพงพูดเพราะครับเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ
ผมก็พูดเพราะแต่ไหนแต่ไรแล้วไหมปะโถขอดูสาวๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
คุณอยากดูใครอ่ะในเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซอ่ะ
ดูทุกคนเลยครับ
เริ่มจากนี่ก่อนเลยสุรพล
เดี๋ยว นี่คนนี้เรียก
คนสวยคนสวย
คนสวยคนสวยนี่ไม่ใช่
ใครอ่ะ ว้า
เ
พี่ติ๊งสวัสดี เซอร์ไพรส์มาก
ฮ้ยตกใจแรงเดี๋ยวนี้ตกใจแรง
ไม่ใช่แล้วไม่เหมือนเดิม้แล้ว
โอ ไม่เหมือนเดิม
เซอร์ไพรส์มากพี่ติ๊งสวัสดีครับ
เมื่อก่อนนะจะพี่ติ๊งสวัสดีครับพี่สวัสดีทุกวันนี้
พี่ครับ
อย่างนี้ที่ฟอร์มเขาเปลี่ยนแล้วทุกวันนี้ไม่ใช่แล้ว
โอ้แย่จังทำไม
เริ่มไม่ใช่ยูโรคนเดิมแล้ว
ผมเปลี่ยนไปขนาดนี้นะ
ตั้งแต่ยอดคนดูใน Facebook แสนกว่าๆนะ
อืม
ยอดเรตติ้งก็ดีนะ
อืม
ยอดติดตามก็เพิ่มมา300,000แล้วนะ
โอ้300,000แล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วนะ
โอ้โห
ไม่คิดว่าเรื่องกับ กระแสจะทำให้คนเปลี่ยนได้ขนาดนี้นะ
แย่จัง
ต้องทำใจอ่ะ ใจ
ทำไมผมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ทุกวันนี้ ไม่มีโทรมาหาบอกไปหาที่บ้านได้ไหมอะไรไม่มีแล้วโทรหาแต่พิ้งค์พลอย
เฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เฮ้ย
มันก็น่าจะเป็น
คุณเป็นอย่างนั้นแล้วเหรอแต่ผมเห็นคุณไลฟ์ด้วยกันบ่อย
ผมไปโทรหาพิ้งค์พลอยตอนไหน
วันนี้อะไรอะไรก็พิ้งค์พลอยแล้วไม่ใช่แล้ว
เออ
ผมก็โทรหาพี่ตลอดผมก็ชวนพี่ไปกินโอมากาโซอยู่นะ
ที่
มากาเซ
มากาเซ่
อ๋อ
มีมุก วันนี้มีมุกแล้วตั้งแต่ได้เริ่มเองได้แล้ว
มีมุก โอ้โหตาย
พันนะ
ตอนเนี้ย
ก็ยัง 4,000 อยู่
4,000 เหมือนเดิม
การขับยูโรรถ
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่ของเรามันค้าง
เอามันค้างเหรอ
ยอดคนดูเท่าไหร่เพื่อน
ตอนนี้7,400
นี่
โอ้โห
ไม่ก็ของเพื่อนไงของเพื่อนมันมา
บารมี
X กันไง
เริ่มมีภาษา
นี่เนี่ยมีภาษาอังกฤษ
กูพูดอังกฤษกูก็ผิด กูไม่น่าเล่นสามีชั่วคืนเลย
เด็ก
อ่ะ
เดี๋ยวเรียกผู้หญิงในดวงใจเพื่อนมาให้เอาอะ ผู้หญิงในอุดมคติของเพื่อนแหละเขาคิดถึงแค่เขาคิดถึงเพื่อนมาก
นี่ฉันไม่ใช่ผีนะยูโร
สวัสดีครับ
ยูโรพี่ โอ้โหแก้มชมพูปากชมพูขนาดนั้น
ฟิลเตอร์ครับคุณแม
ดื้อคิดถึงพี่บ้างไห่ม
คิดถึงครับ
คิดถึงพี่ไหม อย่าโกหกนะบาปนะโกหกผู้ใหญ่อ่ะ
คิดถึงครับ ไม่โกหกครับคิดถึงเสมอครับผมพูดถึงทุกวันครับ พูดถึงในทางที่ดี
โอ้ย กระล่อนครับพี่ต่อมันกระล่อนมากครับ
หมายถึงผมเหรอ
ครับ
อ้าว
นี่เป็นไงผมมีแสง
ไหน ทำอะไรอ่ะ
ไม่รอดว่ะ ไม่รอดว่ะ ได้อยู่
ปิดกล้องวันไหนครับพี่
ยังไม่แน่ชัวร์
อ่ะ
ก็น่าจะเรื่อยๆก่อน
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ชัวร์ถูกแล้ว
ยังไม่แน่ชัวร์ ภาษาอะไร <laughs> ยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์หรือไม่ก็ยังไม่แน่ใจ
ไม่แน่ชัวร์ ทั้งไม่แน่และไม่ชัวร์
โอเค ยังไม่แน่ชัวร์แม่ใหญ่ วันที่14มกรานะครับ วันที่4มกรานะครับเขยบ้านไร่ ไม่ช่วยเลย <laughs> ปล่อยเบาปล่อยเงียบทิ้งเทละเลละนาด ใครอะ ใครอะ
คุณจาด้า จาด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 ูก้นไปก่อนแล้วกัน
อุ้ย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  อุ้ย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 สวัสดีครับ
อะไรมีปัญหาอะไรอีกเนี่ย
โอ้โห เบี่ยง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 ซ้ายนิดนึง
เปิด IG มาคือเห็นยูโรแบบไลฟ์ตลอดเวลา
สวัสดีครับ
ยูโรว่างยูโรว่าง ว่าง
พี่ปาสวัสดีครับ
ว่างทุกวันเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ไม่ได้เลย เรา
ผมเห็นผู้หญิงไม่ได้ครับพี่
ชมพูมาก หน้าชมพูมาก
ครับ
ฟิลเตอร์ครับคุณแม่ คุณแม่หนูใส่ฟิลเตอร์สวยไหม
สวยมาก
เพื่อน โอ้ไม่
แย่เวอร์แย่เวอร์
มุกดาไปไหนแฟนคลับถาม
อันนี้ผมไม่ขึ้นอ่ะไม่เห็น เขาเรียกว่าอะไรวะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์ไม่ ยอดคนดูก็ไม่ขึ้นอ่านไม่ได้
อ่ะตอบผมอ่านให้ มุกดาอยู่ไหน
ชิ่งละ
อ้าว
ใหญ่ละ
ยังไง
กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ
เอ้ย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 
บ๊ายบาย
แต่เขาสวยสุด
ดูหน้า
บ๊ายบายครับ เพื่อนเหลือกี่ซีน
โอเคแค่นี้เพื่อนเดี๋ยวตัวไปถ่ายตอนก่อน
เพื่อนเหลือกี่ซีน
อีกสองซีนสองซีนฮ่าฮ่า
ไอ้บ้า โอเคเจอกันครับ
ขอโทษครับทุกคนขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับ ไปบ๊ายบาย
อุ้ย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  ออกเป็นไหม
ไม่เป็น
บ๊ายบายนะครับ
กะล่อนจริงๆบ๊ายบาย
โอเคเจอกันครับเพื่อน
อู้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยซื้อ พี่เป็นพี่เป็นพี่เป็น อู้
อุ้ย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  โอเค สู้ๆ ไอ้บ้า ครับเพื่อนผมครับผมก็ วันที่14กุมภานะครับ วันวาเลนไทน์นะครับละครเพื่อนผมนะครับเข้มหัสวี กับมุกดาในลินลักษณ์แล้วก็มีพี่เบนด้วยนะครับ เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับทางช่อง7นะครับอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ เป็นผู้ชายแมนๆดีกว่าค่ะยูโรพอพอพอขำค้าง ครับทุกคนอย่าลืมนะครับ ดูสามีชั่วคืนศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์อังคารดูเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซอาทิตย์หน้าวันจันทร์นะครับตอนแรก นะฮะ คอมเมนต์หายไปแล้ว คอมเมนต์หายครับทุกคน พี่ยูโรทำไมออกสาวกั้นขำ มันเป็นคอนเทนต์ครับทุกคน ผมต้องสร้างคอนเทนต์ครับ เปลี่ยนโหมดมาเป็นกษัตริย์ โอเคทุกคนผมไปดีกว่าเข้ามาพูดคุยกัน ก็กี่นาทีอะ น่าจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วเนาะ โอเคไว้พบกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าเก็บของเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องบินแต่เช้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนวันนี้ฝันดีนะครับ